ดีใจได้เห็นหน้าหลานหลังรอมานาน เปิดหกของขวัญลูกดาราที่เหล่าแม่แม่ดารา มอบไว้รับขวัญเจ้าตัวน้อยในวัยแรกเกิด แต่ละชิ้นบอกเลยนะครับว่าไม่ธรรมดา บางคนสั่งทำพิเศษมีเพียงหนึ่งเดียวในโลก จะมีใครกันบ้าง และจัดเต็มสักแค่ไหน ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ อันดับที่ หก แดนวรเวชจัดทองแท่งเซอร์ไพรส์หลานแฝดน้องทีและน้องพี ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเพื่อนซี้ปึกอย่างพ่อบีมกวีทำเอาคุณพ่อบีมตาลุกวาวครับด้วยความดีใจ แต่ที่ไหนได้กลายเป็นช็อกโกแลตทองแท่งซะงั้น ก่อนที่อาแดนจะเอาสร้อยทองของจริง ออกมาให้หลานๆคนละเส้นครับเพื่อรับขวัญพร้อมกับพาอาแพตตี้คนสวยไปฝึกซ้อมเลี้ยงหลานกันอย่างสนุกสนานอบอุ่นมากๆเลยครับ อันดับที่ห้า ศรีริต้าก่อนและพี่กวิน ส่งของขวัญพร้อมกับการ์ดอวยพรไปให้กับน้องมาริน ลูกสาวคนสวยของแม่มิวพ่อเซนถึงบ้านครับ โดยภายในกล่องสีเทาผูกโบฟรุ้งฟริ้ง เป็นชุดสำหรับเด็กหญิงที่น่ารักตะมุตะมิมาก ดูเข้ากับน้องมารินสุดๆเลยแหละครับ ใส่แล้วออร่านางเอกคงจับน่าดู แถมช่างเลือกอย่างนี้เดาว่าคุณแม่ริต้าคงจะอยากมีลูกสาวเพิ่มสักคน เอาไว้เป็นเพื่อนแต่งตัวแน่ๆเลย ใช่ไหมล่ะครับ อันดับที่สี่ จ๊ะนงผณีหอบกำไรทองไปให้หลานสาวน้องเวทมนต์ลูกสาวแม่ใบเตยและพ่อดีเจแมนครับ โดยน้าจ๊ะนั้นตั้งใจเลือกด้วยตัวเองอย่างพิถีพิถันก่อนจะนำไปให้หลานสุดที่รักถึงบ้าน ซึ่งแม่ใบเตยก็ไม่รอช้าครับ สวมใส่ประดับข้อมือให้กับน้องเวทมนต์ในทันที ถูกอกถูกใจทั้งคุณแม่และสาวน้อยตัวจิ๋วเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าส่อแววรักสวยรักงามตั้งแต่เด็กเลยแหละครับ อันดับที่สาม บุ้งเวฟและพี่บุญไปรับขวัญน้องโรฮาน ลูกชายของอ้วนรังสิตและแม่มะม่วงที่บินกลับมาจากประเทศเกาหลีใต้กันถึงที่บ้านครับ โดยนำสร้อยข้อมือทองคำไปมอบเป็นของขวัญต้อนรับเล็กๆน้อยๆ ซึ่งน้องโรฮานก็ดูจะชื่นชอบเอามากๆ แจกยิ้มหวานไม่หุบ เพราะลงจากเครื่องปุ๊บก็รับทรัพย์ปั๊บ กลายเป็นอาเสี่ยตัวน้อย และยังอารมณ์ดีเข้ากับทุกคนง่ายครับ เจอกันครั้งแรกแฮปปี้ดีดาไม่มีงอแงเลยครับ อันดับที่สอง จ๊ะจ๋าพิมรตามอบของขวัญรับขวัญชิ้นโบแดงให้กับน้องกราฟ ลูกชายของพ่อแมนแม่เกล เป็นดอกกุหลาบที่ทำมาจากแบงค์พันครับนำมาพับซ้อนๆกันจนกลายเป็นดอกขนาดใหญ่ และใส่ในกรอบรูปสวยงาม มีมูลค่าหลายหมื่นบาทนะครับ พร้อมกับฝากข้อความไปถึงหลานกราฟ แม้ตัวจะไม่ได้ไปเยี่ยม แต่ขอให้หลานแข็งแรง เลี้ยงง่าย เป็นที่รักของทุกๆคนนะกราฟ เห่อหลานไม่เบาเลยนะครับเนี่ย อันดับที่หนึ่ง กันพลอยและพี่พร้อม ส่งมอบของขวัญพรีเมียมไปให้กับน้องเมย่า ลูกสาวของแม่หยาดทิพย์ครับ เพื่อนสนิทซีปึกของคุณแม่พลอย ซึ่งของรับขวัญสุดพิเศษชิ้นนี้หาซื้อไม่ได้ตามท้องตลาดนะครับ เพราะว่าสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ สกรีนกลางหน้าอกว่ากันพลอย The Baby ถือว่าเป็นการต้อนรับสมาชิกตัวน้อยเข้าแก๊งอย่างอบอุ่น